สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ แผนยุทธศาสตร์ล้อมประเทศไทย และที่ตั้งฐานทหารในอาเซียนของจีน ประเทศไทยจะรอดจากมหาอำนาจจีนหรือไม่ คนไทยหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า การลงนามป้องกันการขยายอิทธิพลของจีน และการลงนามประนามรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนของอดีตผู้นำรัฐบาลไทยวงเล็บหลังประกาศยุบสภาแล้ว ได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับคนไทย ช่องข่าวทีวีไทยบางช่องและพรรคการเมืองกลุ่มหนึ่ง ได้ยกเอาประเด็นนี้มาโจมตีอดีตผู้นำรัฐบาลไทยว่าทำให้ความสัมพันธ์ไทยกับจีนร้าวฉานเพิ่มมากขึ้น เป็นรัฐบาลขี้ข้าสหรัฐอเมริกาและเป็นประเทศตะวันตก แต่ไม่อยากพูดถึงความประพฤติที่เลวระยำของเยาวชนไทยกลุ่มหนึ่งที่ถูกฝังหัวให้เกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการไปพ่นสเปรย์กล่าวคำจาบจ้วงต่อสถาบันบนกำแพงวัดพระแก้วมรกต โดยอ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพทางการแสดงออกทางความคิดในระบอบประชาธิปไตย เป็นการชี้เห็นถึงพฤติกรรมที่อันตรายอย่างยิ่งต่อแนวคิดการล้มล้างระบอบพระมหากษัตริย์ของไทย ที่ถูกปลูกฝังมาจากความเชื่อของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง ที่ก่อตั้งขึ้นจากแนวคิดสุดโต่งของคณะราษฎร ที่มาจากความถูกปลูกฝังให้เกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ และต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เปลี่ยนมาเป็นระบอบอะไรก็ได้ ที่ต้องไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย วัดพระแก้วมรกตคือสัญลักษณ์และวัฒนธรรมของคนไทยทั้งชาติ แต่มีเยาวชนไทยนับหมื่นคนส่งเสียงเชียร์ให้เยาวชนคนหนึ่งนำสีสเปรย์ไปพ่นใส่กำแพงวัดพระแก้ว และตั้งใจพ่นคำจาบจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย นี่คือผลไม้พิษทางการเมืองของกลุ่มคณะราษฎรที่ถ่ายทอดสู่พรรคการเมืองในยุคของคนรุ่นใหม่ เนื้อแท้ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือการคิดล้มล้างระบอบพระมหากษัตริย์ไทย และคนที่ได้ผลประโยชน์เต็มๆก็คือมหาอำนาจจีนจะเห็นได้ชัดเจนว่า ผู้นำพรรคการเมืองบางพรรคที่สนับสนุนคณะราษฎรล้วนเกิดขึ้นมาจากคนไทยเชื้อสายจีนที่มีแนวคิดสุดโต่ง คณะราษฎรในอดีตคือคนไทยที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบกษัตริย์ ให้เปลี่ยนแปลงมาเป็นระบอบมาร์กเลนินแต่ทำการปฏิวัติไม่สำเร็จ ปัจจุบันคณะราษฎรกลับเต็มไปด้วยลูกหลานคนจีนที่ได้รับสัญชาติและเชื้อชาติไทยที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นหนึ่งในมณฑลของจีนและได้มีแนวความคิดตรงกับพรรคการเมืองการเมืองหนึ่ง แม้จะออกมาพูดว่าจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แต่มีพฤติกรรมที่สนับสนุนผู้นำจีนและเชื่อมั่นว่าหากได้ขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลคงยกเลิกแผนการลงนาม ป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนจากผู้นำคนเดิมที่เคยได้ลงนามเอาไว้นอกจากนี้ประเทศไทยยังต้องเผชิญกับกลุ่มคนจำพวกหนึ่งที่มีอิทธิพลในทางสื่อและคอยเสี้ยมคนในชาติให้เกลียดชังสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่กำลังมีปัญหากับจีนอยู่ในขณะนี้แต่กลุ่มคนพวกนี้ กลับชิงชังต่อพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยและมีความสุขและต้องการเห็นประเทศไทยอยู่ภายใต้เผด็จการทหารและต้องการให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนเช่นกันข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ มีข่าววงในล่าสุดว่า ประธานประเทศสปป.ลาวมีคำสั่งลงมาให้รัฐมนตรีการศึกษาและการกีฬาของสปป.ลาวสั่งให้นายสายสมรชัยสอนประธานมวยลาวเขียนหนังสือทำเรื่องชี้แจงเรื่องการออกมาวิจารณ์สมาพันธ์มวยไทยและทำหนังสือขอโทษด่วนเพื่อป้องกันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ให้เกิดความร้าวฉานต่อกัน นานเป็นชาติแล้วเพิ่งออกมามีคำสั่งในวันนี้โดยข้อหาเหตุผลอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไทยลาวดิ่งลงเหวได้ เพิ่งมาสำนึกเอาตอนนี้ว่านักท่องเที่ยวไทยหายไปหมดจนพ่อค้าแม่ค้าลาวโมโหและเริ่มด่าทอรัฐบาล คอมมิวนิสต์ลาวกันทั้งประเทศนักท่องเที่ยวจีนกับเวียดนามก็ไม่มีใครใช้บริการที่พักหรือกินอาหารของคนลาว เที่ยวเสร็จก็พากันไปพักโรงแรมของจีนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีนกันหมดคนเวียดนามที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ก็พากันไปพักกับญาติในลาวกันหมด เพิ่งมาสำนึกได้ว่ายูทูบเบอร์ไทยโคตรน่ากลัวมากสามารถขุดคุ้ยได้ทุกเรื่องของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ทั้งการคอร์รัปชันการนำคนจีนมากดขี่ข่มเหงคนลาวในชาติเอานักธุรกิจจีนมายึดและถือครองที่ดินของคนลาวจากการคอร์รัปชันของหน่วยงานรัฐบาลลาวจนทำให้คนลาวทั้งประเทศโดยเฉพาะคนลาวรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาสูงเริ่มไม่พอใจกับการบริหารงานของผู้นำลาว และอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบประเทศไทย เพิ่งมาสำนึกเกรงกลัวยูทูบเบอร์ประเทศไทยและยูทูบเบอร์ลาวหลายคนในตอนนี้ ว่าหากขืนเป็นแบบนี้ต่อไป คนลาวจะเริ่มหูตาสว่างกันหมด และอาจจะลามปามไปถึงการรวมกลุ่มกันต่อต้านอำนาจรัฐได้ในอนาคต ด้วยกลัวว่าอาจจะมีคนไทยหรือผู้มีอำนาจในฝั่งไทยรวมไปถึงมหาอำนาจทางซีกประชาธิปไตยจะช่วยกันสนับสนุนให้เกิดกระบวนการใต้ดินที่อาจจะมาริดรอนอำนาจของพวกตนได้ แผนของฮุนเซนไม่น่าจะเกิดประโยชน์กับรัฐบาลลาวแล้ว ยิ่งเมื่อเห็นแสนยานุภาพที่ทันสมัยของกองทัพไทยแล้ว คิดว่าฮุนเซนเอาเรื่องพี่ใหญ่จีนมาเสี้ยมลาว และหลงมโนและฝันหวานตามว่าจะสามารถแบ่งประเทศไทยมาปกครองร่วมกันได้ วันนี้เลยเริ่มรู้ตัวว่า โดนฮุนเซนหลอกใช้ มันน่าเจ็บใจและเสียศักดิ์ศรีอย่างมาก ที่คนลาวถูกพวกทาสเขมรหลอกใช้ได้ จนเกือบเสียประเทศได้ ถ้าไหวตัวไม่ทันในตอนนี้ลาวก็คือลาว โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำลาวทั้งหมด ที่ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ทั้งหมดในประเทศ ที่ยังคงปลูกฝังความเกลียดชังให้กับสยามมาตลอด แทนที่รัฐบาลลาวจะเป็นผู้ออกมาทำหนังสือขอโทษ จากลมปากเน่าๆของนายสายสมรชัยสอนประธานมวยลาวด้วยตนเอง แต่กลับไปบังคับให้นายสายสมรชัยสอนให้ทำหนังสือขอโทษด้วยตนเองแล้วอ้างว่า ไม่อยากเสียความสัมพันธ์กับไทย ยิ่งผู้นำลาวทำแบบนี้ คนไทยยิ่งรังเกียจผู้นำลาวเพิ่มมากขึ้น ที่สั่งให้คนตำแหน่งกระจอกกระจอกอย่างนายสายสมรชัยสอนทำหนังสือออกมาขอโทษสมาพันธ์มวยไทยกับอิฟมา เพราะตอนนี้ความร้าวฉานมันข้ามเส้นเรื่องของมวยไทยและวัฒนธรรมไทยไปนานแล้ว แต่ความร้าวฉานมันเริ่มก่อตัวมากขึ้น จากแนวคิดและแผนอพยศของผู้นำลาวกับเขมร ที่สุมหัวกันคิดทำลายแผ่นดินไทยไปแล้ว ถ้าจริงใจก็ควรจะให้รัฐมนตรีเป็นผู้ออกหนังสือและแถลงคำขอโทษคนไทยด้วยตนเอง พร้อมสั่งปลดนายสายสมรชัยสอนออกจากประธานมวยลาวและเนรเทศให้ไปเป็นรองประธานกุนขแมร์ที่ประเทศเขมรโน่น มันถึงจะถูก กล้าทำแบบนี้นักท่องเที่ยวไทยก็จะเริ่มกลับไปเที่ยวในประเทศลาวเหมือนเดิม และสปป.ลาวก็จะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทของฮุนเซนและชนชาติทาสเขมรได้ นิสัยของคนไทยคือถ้าจริงใจมาเราก็จะจริงใจกลับไปเช่นกัน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ประเทศที่ถูกสาปแช่งไปตลอดกาล ยังไม่ทันได้รบกับประเทศไทยเลย ประเทศของเขมรก็ใกล้จะพังพินาศลงเสียก่อนแล้ว นี่ละที่เขาเรียกว่าประเทศที่ถูกสาปแช่งจากบรรพชน ประเทศที่เต็มไปด้วยผู้นำที่เนรคุณและคิดร้ายต่อประเทศที่เคยให้ความช่วยเหลือมาตลอด ประเทศและผู้นำและประชาชนที่ไม่มีวันได้พบกับความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ตกเป็นทาสเขาไปตลอดชีวิต ภัยแล้งที่หนักที่สุดในรอบ 40 ปีของเขมร และเป็นประเทศแรกที่เกิดขึ้นก่อนเพื่อนบ้าน และหนักที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน หลังจากที่ฮุนเซนได้เปลี่ยนแปลงประเพณีจากชื่อโจรชนำทเมยมาเป็นประเพณีสงกรานต์เหมือนประเทศแผ่นดินสยาม และมุ่งหวังจะเคลมเอาวัฒนธรรมประเพณีของไทยให้ไปเป็นวัฒนธรรมร่วมกับเขมรนั่นเอง แค่คล้อยหลังไม่นาน แผ่นดินเขมรก็ประสบภัยแล้งอย่างหนักในทันที และไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในรอบ 40 ปี แต่ในปีนี้หนักหนาสากรรจ์และรุนแรงที่สุด ถึงขนาดเมืองหลวงอย่างพนมเปญประชาชนไม่มีแม้แต่น้ำจะดื่ม กินกันทั้งเมือง และไม่ต้องไปนึกถึงน้ำที่จะนำมาใช้อุปโภคในชีวิตประจำวันกันเลย ปีนี้ประเทศเขมรทั้งประเทศจะประสบกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุด และความแห้งแล้งยังกระจายออกไปทั่วประเทศทุกเมือง นับจากนี้เขมรจะต้องเผชิญกับสภาวะการขาดแคลนอาหารอย่างหนักตามมา เพราะจะไม่มีน้ำทำนาและทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอ เพราะเขมรไม่มีระบบชลประทาน ไม่มีอ่างเก็บน้ำ เพราะหลายปีมานี้ฮุนเซนมุ่งเน้นให้เกิดเมืองเศรษฐกิจพิเศษของจีน บ่อนการพนัน อาชญากรรม อิเล็กทรอนิกส์ และการสื่อสาร และรอคอยความหวังจากเงินทุนจากประเทศจีนเพียงอย่างเดียว เขมรนอกจากจะเจอกับสภาวะการขาดแคลนอาหารอย่างหนักแล้ว ยังต้องเผชิญกับชะตากรรมของประชาชนที่จะตกงานกันล้นประเทศ ผู้คนจะเริ่มอดตาย และจะต้องเผชิญกับปัญหาความยากจนของผู้คนในประเทศอีกจำนวนมาก ที่เชื่อว่าฮุนเซนจะไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาได้ นอกจากรอแบมือขอทานจากประเทศจีน ประเทศเดียวเท่านั้น เพราะปากของฮุนเซนได้พูดออกมาแล้วว่า จะไม่ยอมขอความช่วยเหลือใดๆ จากองค์กรใดๆของสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย จากการออกมาพูดต่อหน้าประชาชนของตนเอง ในงานบริหารงานจัดการเรื่องสถาบันการเงินของเขมร และฮุนเซนพูดออกมาเต็มปากอย่างเปิดเผยเองว่า มีแค่จีนเท่านั้นคือความหวังเดียวของฮุนเซนกับชาวเขมรทั้งประเทศ อย่ากลืนน้ำลายตนเองโดยเด็ดขาดนะ แต่ผมน่ะเคยทำนายเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งฮุนเซนต้องแบกหน้ามาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะนี่คือขอทานมืออาชีพอยู่แล้ว ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้น่าสงสารและพร้อมจะแทงข้างหลังผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอนี่คือสโลแกนของฮุนเซนที่ทั้งอาเซียนเขารู้ดีแม้แต่ผู้นำลาวยังถูกต้มจนเปื่อยมาแล้ว แถมผู้นำลาวยังมอบโล่เพื่อนที่แสนดีให้อีก ทำเอาผู้คนขำกันทั้งโลก เมื่อไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำใช้ทั้งประเทศ เมื่อขาดแคลนอาหารอย่างหนักเพราะไม่สามารถเพาะปลูกได้ เมื่อคนทั้งประเทศตกงานและอดอยากกันทั้งประเทศและมหกรรมซีเกมที่จะเต็มไปด้วยความแห้งแล้งขาดน้ำกินน้ำใช้และมหกรรมซีเกมที่จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลกที่จะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาดูกีฬาซีเกมที่เขมรเลย เขมรจะขาดทุนอย่างหนักและหลังมหกรรมซีเกมอัปยศจบลงเขมรจะจนไปอีกยาวนานเขมรกำลังจะตายกันหมดทั้งประเทศจากผู้นำที่มีจิตใจต่ำตรมที่สร้างแต่บาปกรรมความขัดแย้งและเนรคุณไม่รู้คุณคน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ